สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ ช่อง Kob Valen ครับจะมาเปลี่ยนแนวนะครับ เห็นตอนนี้กำลังฮิตกันตกสคิปปิ้งครับ นี่ครับหมายเป็นคลองเนี่ยวันนี้ผมมากันนะเด่นกันนะปุยเหมือนเดิม
ครับผม
นี่ครับคลอง
ตามไป
นี่นะครับ
เกี่ยวจะแดกเกี่ยวจะแดกผม
อันนี้สำหรับเหยื่อนี่ครับเหยื่อนะเด่นนี่เขาหล่อเองเลยครับเนี่ย
ไปไหนอ่ะ ดีก็ไปละ
ทรง เพราะว่าตีทิ้งแล้วเหยื่อมันหายหมดครับมันพังหมด ดูนะครับนี่เดี๋ยวจะลองดูว่าจะกินไหม ณเด่นได้ไอ้ป๊อกแล้วครับ
ป๊อกอะไรช่อน
ณเด่นได้ช่อนแล้วครับ
ปล่อยเดี๋ยวปล่อยตัวนี้
โหนี่ครับตัวนี้ปล่อยอะตัวเล็ก
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจริงเปล่ามีอะไรมาใส่ไหมเนี่ย
อันนี้นะปุ๋ยกำลังโซโล่อยู่ครับเนี่ย
เป็นปลาอะไรขึ้นเมื่อกี้
กัดมั้งยังปุ๋ย
ยัง ปลาอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ซัปเปอร์
โอ้หมายนี้สวย ต้องตียัดเข้าไป ตีกันใหญ่ตีกันใหญ่เลยครับ
เห็นสะพานตรงนู้นป่ะ เนี่ยที่เคยชวนมาตกอ่ะ
เหรอ
เออ แต่ตรงนู้นมันจะมี ต้องเข้า มันมีที่จอดแหละแต่ว่าต้องนั่ง ริมสะพานตกได้เลยอ่ะ
ใกล้จะสุดทางครับ ตอนนี้ก็มาตีคลองแล้วนะครับ คลองนี้กัดไปทีหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ น้าเย็นน้าเด่นหยอดข้างอยู่ ปั๊บ ไม่ปั๊บ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับ ตีมา เกือบ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ผลก็ได้ปลาหนึ่งตัวนะครับ
พอได้
ปลาช่อน
ได้ตัวเดียว
แต่ก็มีกัดหลายตัวนะครับ หลายแหล่งเลยที่โดนกัดบ้าง วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยว